นี่เราจะไปเที่ยว เอารถบ้านไปเที่ยว ไม่ นี่ค่ะ ดำดำ ดำทั้งหิมะ เห็นไหมจ๊ะ
เห็นปะ
กวางเรนเดียร์มันบ่
น่าจะเป็นกวางเรนเดียร์
เออเอาเพิ่นคือจอดอยู่ซื่อๆข้างเทิงพุ่นน่ะหลายๆพุ่นน่ะ
เออพุ่นน่ะ
อันนั้นเพิ่นหยุด
มันค่อยๆลงมาเหรอ
อยู่ซื่อๆ
ค่อยๆลงมา
แต่ว่านี่น้องมันจะเดินนะ
ไกลอยู่เด้ อืม
หมอกพูนทางเข้ามาจ้ะ นี่ มาอยู่บนเขา เห็นนะ ดำๆน้อยๆนั่น อะเดเรนเดียอะไร
Jeg tror det var hun sa det var <laughs> hun ser bedre enn meg.
เรนเดีย
Ja.
นี่ค่ะยางทั้งเขาที่เห็นดำๆอยู่หิมะนั่นค่ะ น้อยๆเนี่ยคนยาง ได้ยินแต่เสียงไอ้ลูกกระพวนของกวาง ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองอัลตาประเทศนอร์เวย์นะคะ อันนี้ถ่ายรูปโบสถ์ ที่เมืองนี้ให้ดูไม่เคยเห็นโบสถ์ รูปแบบนี้มาก่อนก็เลยถ่ายให้ดู โบสถ์ของ เรนเดียร์ เต็มเลยเต็มเลยกวาง ปากทาง อันนี้ทุนั่นเนี่ยอุณาฮาวะไม่ฮอ ต
Ja, her tror jeg under havet, ja.
อันนี้ปากทางเข้าอุโมงค์
อ๋ออุนเดอร์ฮาว่า
ใต้ทะเล ตอน
โอ้
Nordkapp
แรกภูเขาก่อน
6870 meter.
ไกลอยู่นะ 6870เกือบเจ็ดอ่ะ
6 กิโลเหรอ 6 กิโล เกือบ7 กิโลเมตรค่ะ
เกือบ7 กิโล
อันนี้ตอนแรกก็จะเป็นใต้เขาก่อน นี่เราเข้าอุโมงค์นี่ค่ะมาถึงแล้วใครจะได้บรรยากาศแบบนี้มั่ง อันนี้ถือว่าแบบว่า พิเศษสุดๆเลยนะคะบรรยากาศแบบนี้ ทั้งหมอกทั้งฝนนะคะ แต่ยังไงเราก็ไม่ท้อ ไอ้รูปตะวันรูป ทะเลนั้นเราก็เห็นมาบ่อยแล้ว เราก็มาเห็น Nordkapp ในมุมมอง
เอาวันนอน
หมอกและฝนเนี่ยค่ะยังไงก็สวยเหมือนเดิม ยังไงเราก็ได้มาเหมือนเดิมค่ะ นี่
ยังไง
พี่ถ่ายน้องน้องถ่ายพี่ค่ะ อ้าวลิงมา ลิงหนึ่งตัวมา
เอา
ลิงตัวที่สองนะคะ
ขอสาวนอเมียว
ลิงตัวที่สองมาถ่ายกับป้าเร็ว นี่ค่ะ ตามรอยเสด็จพ่อร.5ที่สุดเราก็มาถึง ถึงจะมา ถึงด้วยภาพที่อันน่าประทับใจเราก็มาถึงอยู่ดี ยังไงก็สวย special ที่สุด ไม่มีใครได้บรรยากาศแบบนี้แน่นอน สองสีพี่น้อง Channel ช่องเดียวที่มีบรรยากาศแบบนี้
I grotten, og vi er i grotten nå.
Nei, lysbildet, det der nede. Hva? Lysbildet.
ไป เราจะเข้าไปดู ไทยมิวเซียม ที่ เสด็จพ่อรัชกาลที่5เสด็จมาเป็นแขก
Nei. Kongen i Thailand. Han som står med den frakken med bein, den grønne.
Hæ?
Den der han er Bumbeli. Med kong Oskar.
อ๋อ
Kong Oskar.
อันนี้ มันคงเป็นตอนที่เขาเริ่มทำไอ้นี่รถแคปเนาะ
Kong Harald. Nei, det var da Norge ble et eget land.
อ๋อสวย สวย ตอนที่ เสด็จพ่อร.5ลงพระปรมาภิไธย ที่ก้อนหินสลัก ที่ก้อนหินตอนที่ท่านเสด็จมา North Cape เห็นเจ้าหน้าที่เขาบอกว่า เสด็จพ่อร.5เป็นแขก คนแรกหรือกลุ่มแรกที่เสด็จมาเยือน North Cape แล้วก็ ลงพระปรมาภิไธยนะคะ เห็นเจ้าหน้าที่อธิบายให้ฟังก่อนที่จะเข้ามา นี่ค่ะ นี่
Sånn jeg vet noe.
อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์
เอา ยืนยกมือไหว้แล้วหันหน้ามาหาป้า ยะ
ของไทยเลยนะคะที่เขาสะสมรวบรวม เกี่ยวกับที่เสด็จพ่อ รัชกาลที่ 5 ได้เสด็จมา
ยกมือไหว้
อันนี้ประวัติของท่าน
แม่นี้แม่
แม่ไป
ที่เขาได้เขียนมา
เรียกหันข้างเออ
เออนั้นเลย
หันมาหาป้าเอาหน้าหันมาหาป้าเออ
นะคะ
Mamma, har du penger?
นี่ค่ะ
Mamma. แม่ Mi.
อันนี้ที่สมเด็จพระเทพเสด็จมา
ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਮਿੰਟ ਤੇ ਸੈਕਿੰਡ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਯਾਨੀ 1 ਡਿਗਰੀ ਤੋਂ ਥੱਲੇ ਹੋ ਜਾਣਗੇ ਨਾ ਤੇ ਫਿਰ ਮਿੰਟਸ ਨੇ, ਮਸਲਨ 60 ਮਿੰਟਸ ਦਾ 1 ਡਿਗਰੀ
ในจปร เสด็จพ่อรัชกาลที่ 5
1 ਡਿਗਰੀ।
จริงๆที่เราเห็นในวิดีโอก่อนหน้านี้นะคะ อันนี้คือก้อนหินจริงๆที่ เสด็จพ่อร.5ทรงสลัก พระปรมาภิไธยบนก้อนหิน นี่ก็มี